ถึงปากเกร็ดวันนี้เนี่ยถ้าจำได้วันเสาร์ที่ผ่านมาถนนทรุดอีกแล้วไม่รู้ว่ามันเกิดเหตุแบบนี้แล้วมีหนึ่งคนเนี่ยที่อยู่ในเหตุการณ์และปรากฏว่าคุณลุงคนนี้เขาซ้อนหลานอยู่ด้านหน้าถนนมันทรุดลงไปขณะที่กำลังจะขับรถมอเตอร์ไซค์กลับรถแล้วถนนทรุดลงไปต่อหน้าต่อตาเลยครับ คุณผู้ชมครับเหตุการณ์เกิดขึ้น 6 เมษายนที่ผ่านมาเวลาประมาณสัก 11:25 นาทีแล้วเหตุการณ์นี้ถนนทรุดไปทำให้เกิดหลุมกว้างประมาณสัก 4 เมตรยาว 10 เมตรลึกลงไปอีก 2 เมตรอยากให้ดูตรงนี้ครับคาดว่าซ่อม 3 วันเสร็จวันนี้น่าจะเสร็จเรียบร้อยนะครับตามที่เขาบอกแต่ทีนี้มาดูสาเหตุของการยุบสักนิดหนึ่งว่าการที่ถนนยุบลงไปแบบนี้แล้วพื้นที่ประมาณ 10 เมตรใหญ่มากแล้วก็ลึกถึง 2 เมตรเนี่ยมันเกิดจากอะไรเขาบอกว่าบริเวณนี้มันมีการขุดถนนเพื่อที่จะวางท่อร้อยสายไฟข้ามแม่น้ำไปที่ตำบลบางตะไนปรากฏว่าผู้รับเหมาช่วยอันนี้เป็นคำที่บอกจากเทศบาลปากเกร็ดจริงๆนะครับบอกว่าผู้รับเหมาช่วยทำงานแบบนี้ไม่ดีแล้วทำให้เอาดินเอาทรายออกไปเยอะมากหลังจากนั้นพอถมดินกลับไปไม่พอแน่นอนพื้นมันไม่ค่อยแน่นมันก็เลยเกิดการทรุดแบบนี้ครับทีนี้เนี่ยทางด้านของวิศวกรผู้คุมงานซึ่งเป็นผู้รับเหมาที่การประปานครหลวงมีการจ้างอีกทีหนึ่งเขาบอกว่า3 วันเสร็จจะทำให้เร็วที่สุดก็คือวันนี้ 9 เมษายนนะครับแต่ปรากฏว่าวันนี้ชาวบ้านในพื้นที่บอกยังใช้ไม่ได้เลยแล้วเขาบอกว่าการแก้ปัญหานะเบื้องต้นนะตอนนั้นต้องรื้อท่อทั้งหมดด้านล่างออกให้หมดเลยแล้วก็มีการแก้ไขเรื่องท่อระบายน้ำทิ้งใส่กำแพงกันดินเข้าไปอีกคุณผู้ชมครับที่ใกล้ที่สุดณตรงนี้ก็คือวัดบ่ออยู่ตรงหน้าหลุมเลยได้รับความเสียหายแน่นอนครับมันร้าวเข้าไปถึงด้านในแล้วเจ้าอาวาสท่านบอกว่า กำแพงที่มีอัฐิของญาติโยมรวมไปถึงบริเวณใกล้ๆกับโบสถ์มันร้าวไปถึงด้านในความเสียหายประเมินไว้ประมาณสัก5 ล้านบาทถ้าย้อนกลับไปเมื่อวานนี้ประมาณสัก 6 โมงเย็นมีป้าคนหนึ่งชื่อป้าติ๋มอันนี้ไม่ได้ขายแกงนะครับไม่ได้ตักกุ้งไม่ได้ตักปลาหมึกแต่ป้าติ๋มคนนี้ขายผลไม้สดป้าติ๋มบอกว่ามาดูสิจะกระโดดน้ำตรงไอ้บ่อนี่แหละถ้ามันไม่สกปรกแบบนี้จะกระโดดไปแล้วของเน่าของเหลือหมดเลยขายของไม่ได้จะย้ายไปขายฝั่งตรงข้ามก็ไม่ให้ไปเพราะเทศกิจห้ามเอาไว้
ขาย เนี่ยเน่าเป็นลังๆเลย เนี่ย
นั่นนะป้า
เนี่ย ของเน่าเป็นลังๆ
อ๋อนี่แล้วก็คือทิ้งเลยเหรอคะ
ก็ต้องทิ้งทำไงได้อะเนี่ยสละอีกแล้วอยู่ที่บ้านอีก มาขามอีกโอ้ตาย ขาดทุน จะทำยังไงไม่รู้เหมือนกันเนี่ย <laughs> ป้าก็ไม่รู้จะทำยังไง เครียดเลยเนี่ย ให้แอนโดดน้ำตายเนี่ย <laughs> ประท้วง แอน โดดน้ำให้ป้าที
ประท้วงแล้วป้า
ประท้วงประท้วง
แต่ไม่ได้โดดจริงนะครับน้ำสกปรกป้าเลยบอกแอนมาโดดน้ำให้ป้าหน่อยแต่เป็นการประชดเฉยๆคุณผู้ชมครับทีนี้เนี่ยปัญหาอุปสรรคมันอยู่ที่ว่าบ่อนี้น้ำมันทะลักเข้ามาเรื่อยๆแล้วมันก็ต้องมีการสูบน้ำออกเอาท่อเดิมออกอีกมันก็เลยเป็นอุปสรรคที่ซ่อมวันนี้ยังไม่เสร็จจากที่บอกว่าจะเสร็จวันนี้แต่วันนี้ยังไม่เสร็จนะครับแล้วช่วงเช้าที่ผ่านมา 10 โมงที่ห้องประชุมเทศบาลนครนนทบุรีนายกเทศมนตรีรวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลายหน่วยงานมีการที่จะประชุมโดยล่าสุดปลัดเทศบาลนครปากเกร็ดบอกว่าวันนี้ต้องทำให้เสร็จเบื้องต้นโดยเฉพาะการวางท่อระบายน้ำเสีย 15 เมตรให้ถูกต้องตามหลักวิศวกรรมให้เสร็จช่วงบ่ายแต่ไม่ได้เสร็จวันนี้นะยังไม่ได้เปิดวันนี้นะพอเสร็จช่วงบ่ายเสร็จปั๊บต้องมีการอัดแล้วก็เทคอนกรีตให้มันแน่นตามหลักวิศวกรรมให้ถูกต้องคาดว่าอีก2วันใช้ได้ครับก็คือ 11 เมษายนก่อนเที่ยงและต้องสูบน้ำออกให้หมดก่อนด้วยเพราะบางคนเขากังวลว่าถ้าฝนตกลงมาช่วงนี้อีกน้ำไปสะสมอีกเดี๋ยวก็ทรุดอีกรอบหนึ่ง
ได้ยืนยันแล้วว่าทางผู้รับจ้างนั้นจะสามารถคืนพื้นผิวจราจรได้ภายในวันที่ 11 เมษายนนี้นะครับก่อนเวลา 12 นาฬิกานะครับก็ให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนนะครับที่สัญจรไปมานะครับที่จะสามารถที่จะใช้ประโยชน์จากถนนแจ้งวัฒนะหน้าวัดบ่อได้นะครับภายในกำหนดนี้นะครับ
ตรงนี้ต้องบอกว่าจุดปากเกร็ดเนี่ย ป้ายรถเมล์เยอะแล้วคนเยอะมากนะครับตรงนี้
ใช่ค่ะ มีคำถามนะคะว่าอย่างนี้เนี่ยเขามีการปรับในส่วนของคนรับเหมาไหมหรือว่ามีอะไรที่ไปเยียวยาพ่อค้าแม่ขายเขาบ้างหรือเปล่าอ่ะ
พ่อค้าแม่ขายนะตอนนี้ยังไม่มีแต่ว่าทางผู้รับเหมาเองได้เข้าไปคุยกับเจ้าอาวาสวัดบ่อเมื่อสักครู่นี้แล้วประเมินความเสียหายไว้ 500,000 และปกติคนในพื้นที่ก็ให้ข้อมูลว่าปกติถ้ามีความเสียหายผู้รับเหมาเขารับผิดชอบตลอดทุกเคสอยู่แล้ว
ค่ะขอให้จริงนะคะค่ะและช่วงนี้นะคะเราจะไปติดตามเรื่องราวดีๆกับ
ครับ
RS Mall กันค่ะ